เดี๋ยวบ่ <laughs> สามเดียวพวกเจ้าเอาดิ
นวดปลาแดกพร้อมเด้อนี่ ใส่ปลาแดกนำบ่
บ่แล้ว
สิ ซอยจุ๊สิใส่ปลาแดกนำ บ่มีตังค์อยู่นำกัน
เอาตัวมาเลยสิ
ปลาแดกเอามาไว้แต่กินไว้ซั่นเว้ย
ปลาแดกคือมีแต่ใส่บักพร้าว
บ่ได้ใส่ตำบักหุ่ง
ไม่ยกเนี่ย
เรียนบอกลืมยกดิ
โอ้
เอาเงินให้ฐานะเนี่ยค่ะ เราให้เราซื้อมาให้ก่อน
เลี้ยงเจ้าเอาเงินนำข่อยเบิดหรอก
โอ้ย อันนี้บ่เป็นตะนั่นดอกเว้ย ไว้ก่อน
เขาสิขี่ดีบ่ก็เลี้ยงของเขาเด้อบัด
ขีดจังได๋ก็ขีด เพราะว่าจากนี้ไปหาเกี่ยวเขามันตัวสะโพกเขาบ่สิ
โทรไปถามแหม
ขีดให้เขาซื้อมา
ให้เขาซื้อมาแล้ว เขาแม่ เฮาซื้อมาแล้วแม่ เขาขีดไว้ขีดก็เลี้ยงของเขาหรอวะ เขาทั้งใส่ปุ๋ยเหรอจ้ะ ทั้งใส่ขีดอันนี้เหรอจ้ะ เขาสิขีดอยู่ติ
ว้าย
เขาทั้งว่า เขาเป็นยา เขาเป็นแห้งให้เขา
02 บ่รับหัวมันแล้ว
โอ้ ซอยสุกเล็กห่างๆ เสียวเลยติ เขาเอิ้นซอยจุ๊แม่นบ่
ซอยจุ๊นั่นแหละ จั่งซี้
โอ้ คักมันยำแหลกบ่โด มันหยาบ
แจ่วว่าได้เด้ ตักแจ่ว
แจ่วเดี๋ยว
โอ้ย แต่มีดยังบ่เข้า
แจ่ว
แข้วสิยำเข้าวะนี่
มีดบ่เข้า สงสัยอยู่แข้วสิยำเข้า แต่มีดก็บ่ขาด
มีดไปหมัดโคกเนี่ย
เอามันมีหินอยู่ได้ล่ะ
เดียว
บ่แม่น มันเข้าอีหลีอยู่ดอกมีด มีดนั่นน่ะ
แต่ว่าคนเฮ็ดซอยตอนใหญ่โพด
เห็นสีแต่ว่า
เขากินให้เฮาเบิ่ง เฮาให้กินคำใหญ่ตัวเดียวนี่
มันก็
มีแต่เดียวแต่ก็ต้องมีข้าวปรุง
คำตาเหลือกไปแล้ว
อันนี้เขามาปรุงแล้วก็เคี่ยง
มันบ่ข้าวกิน เอ้ย ใส่เอา ใส่เอาซั่น
เนี่ย
บรรยากาศดีเนาะ
ข้าวได้บ่
มันครึ้ม อุ้ย เดี๋ยวผมว่า โอ้ย นี่ลำบาก
ลำบากโพดติ
เออ เดี๋ยวแถมปุ๋ยลงทองบัวบักจอกเสียมเต็มอยู่ ปานนั้นว่าอุปกรณ์ป้าให้คนนี้เตียวมาขาย
มีแต่แนวลำบาก
เอ้า มันตายไปแล้วยังเอาบัก
โอ้ย แต่สิมาเย็นมันหมดแล้ว แต่เฮ็ดหยังมากินหมดกินเบิดนี่ เมียเราไปเสิร์ฟเขาที่ว่าบ้านปุ๋ยบ้านเขานะ นี่ล่ะให้พ่อเจ๊กูนี่กินแอดแลด กูละบ่อยากเฮ็ด
ไม่หรอก เฮ็ดนั่นแล้วกิน เพราะว่าบ่สมเฮ็ดนะ เออ ว่ายังไง
กินแล้วแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วบ่อยากกินอีกเด้ แหละ นี่ตัดเอาบามๆ เมื่อวาน
ปรุงแจ่ว
มันแต่บรรยากาศนั่นก็ง่วงเงือกเยี่ยมหมดแล้ว
โอ้ น้ำปลา โอ้ ปีหวานบ่มานำ
เอามาแต่ยังมาอยู่ไม่เห็น
ตอนนี้งัวกินหญ้าเก่า
เฮ็ดแล้ว แล้ว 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 แล้วบัด ซอยแล้ว แล้ว เฮ็ดไดต่อ
เอ้า เฮ็ดจั่งใดต่อครับ
เฮ็ดไดต่อ สั่งมาติล่ะบัด
เดี๋ยวเชฟกระทะเหล็กมาเนี่ย
ซอยแล้วแล้ว เฮ็ดจั่งใดต่อ
จะไปเอาใบบักหุ่งมา
ต้มแจ่ว
ต้มแจ่ว
สด สดนี่ พิกัดมันบอกเลยเด้
ส่งแจ่ว ส่งแจ่ว ซอยจุ๊อะ
เรียกว่าตับโตอยู่
นี่ส่งแจ่วอะ
เนาะ
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
แล้วซุ่มสงครามก็จะเอาสารกัมมันตรังสีไปเทใส่น้ำ
หอมอ่ะ
อีแขกก็ใหญ่
ปาก ปาก ใส่หอมปาก
อีแขกก็ใหญ่ ปลาก็ใหญ่ มันกินคน คือสารกัมมันตรังสี
เอาบัดนี้สิเข้าบ้านไปเอาเหล้าเอาอีกนั่น
โอ้ จางหรือเข้มนี่
บ่ทันได้ซิม
บ่ทันได้ซิม ก็หอมอยู่
ฝนก็เป็นใจ ฟ้าฝนก็ได้
ใส่ข้าวคั่วก่อนมันอยากแล้วอะ
แล้ว แล้ว กินแล้ว บ่เกินหาที่ บัดนี้เป็นไฟมันโลดแห้งสุใบ กินไว้ตัว
จุเบิ่งดู
บ่ทันได้ใส่หอมเนาะ จุซิม คันมีหอมไหม
จุซิมนี่ติ รอหอมก่อนซั่น
เดี๋ยวก็ซิมก่อนว่าจางว่าเข้ม
ว่าตอนฉีดมันมีลมเนาะ นี่นะ ถ้ามีลมฉีดนะ ไกลเด้ ละออง ละอองยา
มันสิลิ้นมื้อนี้เนี่ย
ลิ้นนี่ต้องอยู่ที่นี่ล่ะ ไปแก่ได้ผลแล้วมื้อนี้ ไปแก่ได้ผลละ มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ขังโคกๆ
เขาว่ามีฝนเด้ทนาย
มี วันที่ 19 นี่แห้งก็ว่าถ้าต้องเตรียมจากมื้อนี้ก็มื้ออื่นล่ะ คือบ่ต้องตัด ขาดการนี่ครบจากครบอืด
เอา เอาเลียๆ เบิ่งดู เลียๆ เลียๆ
มาแล้ว มาแล้ว ไปบอกแค่ลงใจหลังคามาแล้ว
เอาไม่คนมาแล้ว
มันก็เริ่มจาก 19 กับมื้อนี้ก็ 17 เนาะ
เพียใส่ โอ้ โอ้ บีใส่
ลืมบอกกัน ได้เห็นคือ
อันบี เป็นบี
บีเลย
โอ้ มันขาดอันนี้ ขาดอันนี้
ตับอยู่ไหนล่ะปาก
เอาจบไปที่นายซิมนำได้ไหม
ซิมตับ
ให้เราตัด QC ก่อน
โอเค
ถ้าเราแซ่บเนี่ยข่อยสิบ่มีข้อแม้เลย แต่ถ้าข่อยแซ่บเนี่ยเพิ่นสิข้อแม้เยอะแยะ สิว่าข่อยกินจางกินเค็มไปซั่นนะ ถ้าเราว่า QC ผ่านนี่คือสดอย่างที่มันว่างก็สดหมดเลยเป็นตัว สดหมดเลย แต่บ่แบ่งให้พวกเรียกว่ามันคือ
เอาจุติล่ะบัด
เอาบัดนี้
เนี่ยคุยหมดแล้ว
จุ
จุเลย จุเลย จุกับข้าวก็จุ จุแกล้มก็จุ
ว้าว มาเถอะมา กีเตอร์ กีเตอร์ นี่บาน
จุเลย จุเลย
โอ้ นั่งกินเปลี่ยนนี่ละ
เออ
คนชาวนาหรอก เมื่อคืน
นั่งแล้วไปทำงานต่อ
กินของ อ้าว ว่าให้มัน
เออ
ลวกให้ลูกชายนะกัน
ตอนนี้ไง
ในเบื้องนั้นน่ะอยู่ ถ้ายังมีมัน เริ่มละ สเต็ก ขนมปัง ผักสลัด แล้วก็ผัดกาดแซ่บๆ
ฟ้าครึ้มๆ เด้อ ฟ้าครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่
เป็นได้หยังขาดวะนี่
ตาเด้อมื้อนี้
เผ็ดบ่ปากบ่เผ็ด เอาหาลูกโดด เอาลูกโดดนะ
ถ้าบ่ต้องเผ็ดนี่ ข่อยบ่กินเมียด้วยแหละ เนี่ยข่อยจ่งไว้เมื่อวานน่ะ ในเครื่องก็จำได้ บ่บ้านก็จำได้อยู่ หน่วยครึ่ง มันบ่น่าคุยนี่ อื้อหือ เนี่ยมันแซ่บแก้ว บ่ย่านดอก เป็นหมูย่างกิโลครับ ผัดกะเพราแซ่บได้ อ่อมก็ได้ ปูก็ได้ หม้องใดติดมันนี่ถามหานะ แซ่บได้ ถ้าทอดนี่ บีกินแต่มัน <laughs> เนี่ยอย่างบ่เข้า <laughs> เหมือนจะเฮ็ดให้มา เนี่ยแต่เดียวถุงหนึ่ง เพิ่นแล้วมันก็แซ่บด้วยอะ ว่าแต่ว่าสุภาพว่า โอ้ แซ่บแบบเนี่ยแต่เดียวครับ กับต้มเครื่องในนะ งัวขาของรดน้ำตาย ทางว่าเนาะ ทุกข่อยบางเทียเรื่องใหญ่จะบอกได้เนาะ แต่ว่าคันแท้หน้ากับสันติภาพ แต่ว่าอันเดียวกัน
นี่ดอกจอก
มันสบายหน้านี่
แต่สบายหน้าครับ อันสามจีบอันเดียวกัน
เจ้ เอ้า คือสองคือ ข่อยไปกินอยู่ร้านงาตอนเป็นเด็กห้างคือทัน เขาเจ้าขึ้นเมนูไว้เนาะ อยู่ข้างผนังเนาะ ยำสะใบายนาง เป็นไงวะ สะใบายนางมันคือผ้าแพรเบ่งบานสิบ่ นั่นล่ะ สะใบายนางแม่ เลยสั่งมาปุ๊บ โอ้ย แบบเป็นจังซี่จังซี่ละ
เออ นั่นล่ะ
แต่ฟอกขาวเด้
เขาฟอกขาว
ฟอกขาว ใส่นี่ก่อน น้ำส้มสายชูเนาะ กับโซดา
สะใบายนาง สามสิบกีบ หรือผ้าขี้ริ้ว อันเดียวกัน
เด้ เอาสามซื่อพุ้นล่ะ ไม่ ที่ข่อยสั่งเพราะชื่อมันเท่ไหม ยำสะใบายนางพุ้นล่ะ
ภาษาใต้เขามักเอิ้นสะใบายนาง
นั่นล่ะ เขาก็สั่งมา สั่งมาปุ๊บ โอ้ย อันเนี่ย
บ้านเฮาก็
เนาะ
30 กีบ
มาแล้ว
30 กีบก็คือเนาะ ผ้าขี้ริ้ว
ตั้งชื่อตั้งเท่เลย ยำสะใบายนางพุ้นว่า
เอิ้นแต่ผ้าขี้ริ้วเอิ้น
ก็ไปกรุงเทพฯ เด้อ ไปจักปีแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่มักที่สุดเลย ยำไส้ตัน มัก
แซ่บเด้
มันอ่อน มันหยำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เนี่ยว่าวันอาทิตย์นี่สิไปซื้อไส้ตันมา นั่นอยู่ไปตลาดนัด
พอดีเลย
คืออยาก
มันหยำปุ๊บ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 เด้อ หยำคือตะกินเข้าใจไหม
ใส่
แกงแกงอ่ะ
ไส้ตันหยัง
แม่น
น้ำเป็ดอันนะ
ไส้ตันคือไส้อ่อนไหม
เห็นบักอันนั้นกินให้เบิ่งในโทรศัพท์เนาะ พวงไส้ตัน พวงบ่ใหญ่เด้ มันสิกินอันเป็นพวงเลย
น้อยๆ
เออ พวงไส้ตันน่ะ หมู่ไส้ตันบ่ใหญ่เห็นไหม แม่น มันกินคำละพวงละพวงนะ
เป็นไส้ที่ว่าบ่มีขี้ เป็นไส้ที่มีโปรตีนและไขมัน
แต่ว่าหมู่หนึ่งใส่กันบักใหญ่เด้
ยำหยำสิเป็นปุ๊ดๆ ปุ๊ดๆ กึดๆ คล้ายๆ ติดปลาหมึกย่างนะ
มักยำไปจั่งซั่นล่ะ ยำแล้วก็ต้องใส่กับผัดเครื่องแกง
บัดนี้มันบวกนัวบวกหวาน ที่พี่เอาน้อยๆ เนี่ยนะ
คืออยาก คืออยากซื้อมา
เมื่อก่อนไปทางร้านอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัล เพิ่นว่าเขาเจ้าจำได้ว่าเหมือนเดิมเห็นบ่ <laughs> ยำไส้ตัน จุ่มจิ้มนะ ร้านจุ่มจิ้ม
แต่ตอนนี้ว่าไปขายขนม สิมีร้านหนึ่ง ร้านขายลาบ เนื้อเป็นเนื้อติดมัน บ่แม่นเนื้อจั่งซี้เด้ เป็นเนื้อแบบติดมันนะ
มันแซ่บ
เนื้อติดมัน ซอยเนื้อติดมันมาจานหนึ่งเนาะ ว้าย
ติดมัน มันแบบว่าติดมัน
เดี๋ยวติดมันไว้ก่อน ไอ้เหลือง คนนั่งกิน เคยถามว่าแม่นมื้อหยังกัน เอิ้นมากินได้
มากินเดี๋ยวนี้กันเลยดิ กินเพื่อบ่แซ่บดอก ยังกินหลายคนเดียว อยู่ย่างกับเสียปากอะ ให้แจกหมดแล้วอีกก็
โอ้ ผมอยู่เลย
มีแต่ปลา
ไอ้คือว่าบ่ขมปลาตับเจ้า ขมดีกันนะ
บ่ขม
บ่ขม
เท่านี้บ่ขม
มันบ่ขม คือ บ่มีบี
ถ้าตามผู้นักดื่มบ่ขม แต่ตามเถื่อผู้บ่เคยกินขม ผู้บ่เคยกินนะ
โธ่ บอกแล้วเอาบีมันออกมา มันบ่ขม โอ้ ยังบ่ถึงนัดวะ เป็นได
เออ บางๆ กับนี่ เฮ้ย บางๆ นี่
อย่างเช่นอื่นหลดตัว
ได้ครับ โอ้
เบิ่งเขา
งานอยู่เดี๋ยวงานอยู่
ไป
เขาย้ายงานอยู่
อัน เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน
โอ้ อันนี้สิลาบ สิลาบแขนกินเตี๋ย
สิลาบแขนกินดอก
กินซอยจุบ่ได้เนาะ ผู้หญิงเนาะ
กิน
โอ้ย ผู้ใดไปยำขาด
อ๋อ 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 หยาบตอนนี้
ตอนใหญ่อื่นบ่ลงเด้อ กลืนไม่ลง
เมียบังคับ
อ๋อ ไม่ไม่
เดี๋ยวเนาะ มันว่าเมีย
โอ้ น้ำตาลนี่ โอ้ ผงนัวเลย
นัว จั่งได้ว่า สูบยาจั่งใดคือบ่กินมันอิ่มก่อนค่อยสูบ
เอามันอีก
เอาคือว่าสิไปอันเบิ่งบักนัดก็ไปติ เอาเบิ่งบักชักพะนะ ไปเบิ่งบักเขตหรือบ่ไปติ
เบิ่งบ้าน
แง้มผงแก้วเบิดสิได้เอามาใหม่ต้น
แจ่วขายดี เพราะว่าข้าวกล้วยกับข้าวแซ่บ แจ่วขายดี จะหายแล้ว ครับ แต่เนื้อมันคือรถถังว่ะ เรื่องนี้ เมื่อเคยมักรถถังครับ มักแบบ ไหนเจอ
ได้เลย
ตอนนี้มันเกรงใจ
กินได้เลย กินได้เลย แล้วแล้วเด้อ ลาบเหนียว
เอานี่ เอากิน กินนำกันนั่นล่ะ
อ๋อ ตอนหน่อยบ่อิ่มแล้วบ่
เออ ครับ ลุงว่า
แล้วมุมหลุดเนาะ มุมหลุดเอ้ย มันได้ยำ
เตะเขาก็เดียว
มุมหลุด
คือยังพอรุ่น งานพอรุ่น
โอ้ ไปในรุ่น
ลูกสาวเนี่ยเตะเขาโกเลย
ตอนใหญ่ๆ คือบ่ยำ <coughs> มุมหลุด มันนี่ปวงเนี่ยมันหมดแล้ว มุมหลุด